B1 ใช่ไหมโอเค กระสุนพี่เหลือกี่นัดถ้าไม่พอถ้ามันน้อยจริงๆเดี๋ยวผมจะพาไปซื้อ
กูยิงไปหมดแล้วเมื่อกี้สุด
แม็กหนึ่ง
เออ
ไม่พอจะได้ไปเอาโพสใช่ไหมโอเค
เออไป ไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปไม่ต้องไปเอาโพสแล้วไปเลยปะ ลุยเลยกูอยากลุยละ หมดก็ขึ้นไอ้เหี้ย
โอ้นี่ไง สามนัด เชี่ยกระสุนหมด
มาเยอะมาเยอะแบ็คแคทถอย
โอ้ยเดี๋ยวตัวระเบิด
ไอ้เหี้ยปืนกูตกตรงนั้นด้วย
โอ้ยลงมาข้างหลัง อีเชี่ยแม่งเออปืนแจ้งอีกอือหือ เชี่ย โอ้ยตาย ถอยก่อนไปถอยก่อนถอยก่อน ยิงนัดหนึ่งมันจะสลับใช่ไหมมันจะไอกระตุกอะ วิ่งเหยาะๆเอานะพี่ วิ่งเหยาะๆเอา พี่นพผมได้ยินเสียง เอามันก่อนเอามันก่อน เชี่ยเข้ามุมมอง คนที่หนึ่งเลยวิ่งเหยาะๆพี่
เนี่ยมึงลองค้นศพมันอ่ะมันจะได้น้ำยาอินมา
ใช่เหรอ
อืมเฮ้ยเลเวล2ด้วยไอ้เหี้ยแดก จะได้ฉลาดขึ้นบ้างชั่วคราวถึงชั่วคราวก็เอา
มันเพิ่มชิด พี่นพมาละ ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
แบ็คแคทรัวจนซอมบี้ได้ยินเลยอ่ะ
มันก็ต้องรัวแล้วพี่ผมกลัว
ปิดก่อน มันต้องเข้าห้องนี้
เหี้ยห้องนี้เข้าไม่ได้ มาแล้วพี่นพ
มาละ ล่วง เนี่ย แบ็คแคท
สุ่มรหัส
มันต้องไปห้องฟิวห้องฟิวอยู่ไหน
น้องฟิวน่าจะทางเมื่อกี้ปะ
ทางนี้
อันนี้ป่ะอันนี้ห้องอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ห้องอะไรห้องน้ำ
ห้องน้ำมาละมาละ
ดูหลังนะพี่นพดูหน้าดูหลังช่วยกัน ไม่ใช่
ไม่มีอ่ะไม่ใช่
อีกฝั่งวะพี่อีกฝั่งแน่นอน
มาละกระโดดลงมาละ
อ้าโดนโดน
เฮ้ยปืนแจมอะไรวะ
พี่นพ <laughs> ไอ้เชี่ย เออ โอ้โห ไหนวะ
โอ้โหลูกซองแม่งโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์
แจมถูกจังหวะมาก เช็คอาการบาดเจ็บก่อนโอ้โห C4 ฉีด ฉีดด่วน
มาอีกตัวนึงละ
นกข้างหลังข้างหลัง เชี่ยกระสุนหมดไอ้เหี้ยเอ้ย เกือบตายเมื่อกี้
เข้าไอ้เหี้ยเข้าห้องคิวบ็อกเลยไป หน้ากากแก๊สกูไม่ได้เอามา
เปิดเลย
เหี้ยลืม
กลับ ต้องกลับใช่ไหมเนี่ย ไปกลับก่อนนะกัน
เออกลับ ลืมเอาหน้ากากแก๊สมา
โอ้พี่ผมก็นึกว่าพี่ใส่มาแล้ว
ไม่ได้ใส่
งั้นวิ่งเลยนะวิ่งเลยพี่นพไปถ้าจะกลับแล้ววิ่งเลย
มาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้วไอ้แก๊สวิ่งตามมึงเนี่ย
วิ่งวิ่ง พี่อะวิ่งตามผมอะ
<laughs>
ไม่อยู่ดีๆก็จะมาหลอนประสาทกันเฉย แม่งโดนมันขวัญทีเดียวแม่งC4เลยพี่นพเชี่ย
กู เลือดกูยังไม่ฟื้นเลยเนี่ยไอ้เหี้ย มึงเชื่อไหมลงไปอ่ะไอ้เหี้ยยิงลาซอไป2ตัวกระสุนหายไป20นัดแล้วอ่ะมึงคิดดูดิ
ผมหายไปกี่แม็กแล้วเนี่ยโหหายไป2แม็กแล้ว
แป๊บนึง โหลดแป๊บนึง
เฮ้ย อุตส่าห์ว่าไปซื้อกระสุนมาเพิ่มเยอะแล้วนะ แม่งต้องเตรียมมาเยอะกว่านี้ครั้งหน้า
โอเค
ขอให้ได้ของดีแม่งลงมา ขนาดนี้แล้ว
เอาไว้แค่เราค่อยๆลงไปดีกว่า
ไม่ทำอะไรอะ
ซุ่มจู่โจมไง
ทำทำไมวะพี่
<laughs> ไอ้เหี้ยมันมาแล้วอ่ะไอ้สัตว์โคตรกวนตีนอ่ะ
มันมารอเลยเหรอเรายังลงไปไม่ถึงครึ่งทางสักรอบเลยนะเนี่ย
เล่นดีๆดิแบ็คแฮทเล่นดีๆดิ
เฮ้ยผมไม่ได้เอากระสุน9 มมมา เดี๋ยวอะไรเนี่ย
เปิดสิ
ทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ อ๋อมันบอกว่าเราไม่มีฟิว เราไม่มีฟิวพี่นพ เราต้องค้นหาฟิวในกล่องอะพี่
นี่ไงนี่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 กล่องอยู่นี่แบ็คแฮทเร็ว
แป๊บนึงผมกำลังเปิดอันนี้อยู่ เสียงโคตรดังเลย
กูเจอแล้ว1ฟิว200เอาไหม
โอเคเปิดได้ละ เราต้องค้นตามกล่องอะพี่800ผมเจอฟิว800โอ้ยเฮีย พี่อย่าเพิ่งขอหาฟิวก่อนขอหาฟิวก่อน
แบ็คแฮทมันปิดประตูไอ้เหี้ยปิดทำไมเนี่ย
ผมขอหาฟิวก่อน
ไอ้เหี้ยกูตายละ
เอาชิบหายแล้ว โอ้โหพี่
ใจเย็นไว้แบ็คแฮทปะ
ไป
ได้ฟิวละไป
ห้องฟิวไปห้องฟิว
เราเปิดห้องนี้ก่อนเปิดห้องนี้ก่อน
ห้องไหน มันไม่มีไฟพี่ผมกดเปิดแล้วมันไม่มีไฟ
นี่ห้องนี้
พี่นพอยู่คนละฝั่งกับผมเนี่ย
โอเค ไปไหนอ่ะ ก็มึงบอกอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
แล้วผมหาทางผมหลงทาง
มึงก็มาฝั่งนี้นี่ไง มึงโลกที่อะไรมึงเนี่ยไอสัตว์
หลงทางพี่ผมหลงทาง
นี่ป่ะห้องฟิวอ่ะนี่ไงนี่ไงเจอละเจอห้องฟิวละ
โอเคเข้าไป
เดี๋ยวหาฟิวเพิ่มหาฟิวเพิ่ม
เดี๋ยวผม cover ให้นะ
เจอ600อีก1อัน ไม่ไหวก็บอกนะน้อง
ไหว
เปิดละปะ
โอเค เดี๋ยวนะจริงๆมันต้องมีคนอยู่ตรงนี้เราจะไปห้องไหนกันดูก่อนแป๊บนึง
เฮ้ย เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้เราเปิด A B C ไหม A 100 B 100 C 100เราใช้ไป400แล้ว เราจะไปห้องไหนห้อง G ไหม
ไปห้องเมื่อกี้ก่อนไปห้องคิวบ็อกก่อนปะ อันนี้ A
พี่นพเสียง
A A ต้องเปิด A ด้วยปะเออเปิด A ด้วย
เปิด A ผมเปิดแล้วนะ มันต้องใช้คีย์การ์ด
อันนี้ไง มาแล้วไปแคท
ไหน
เอ้าไอ้เหี้ย
แม่งผมโลกเสียงซอมบี้ระเบิดเนี่ย
เคลียร์มันก่อนเลย อันนี้กูแตกแล้วนะ
พี่ฉีดฟินิเชียเลย ผม cover อยู่ฉีดเลยฉีดเลย
ไม่หมายถึงไอเนี่ยกูแตกไอเก็บเสียงอ่ะ
เปลี่ยน
ดี เปิดห้องดีเปิดไว้แล้วใช่ไหม
เปิดดีเปิดดีเปิดละ โอ้ยพี่นพอื้อหือ เจ็บ
เต็ม
พี่โดนไหม
โดน44ไอสัตว์
เดี๋ยวพี่ฉีดทีละคนฉีดทีละคน
ฉีกก่อน
ฉีดทีละคน ต้องเปลี่ยนกันฉีด
อ่ะ
ฉีดแล้วใช่ไหมผมจะฉีดต่อ โอเค
เรียบร้อยนะ
เปิดนะ
รอเลือดรี
เลือดผม40
มาอีกละ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนแล้วค่อยเปิด รับแขก
ผมดูซ้ายผมดูขวานะพี่นพดูซ้ายฝากดูซ้ายด้วยพี่ โอ้ยเฮียแม่งมาเยอะจัด นกกระสุนผมหมด เชี่ยเก็บเสียงพัง
นี่ไง เปิดนี่ห้องนี้เลย เร็ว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 เปิด
เปิดนะโอเค
ทำเวลานี่ไงห้องคิวบ็อกอยู่นี่เร็ว
แบนเนอร์ด็อกเตอร์แบนเนอร์พี่นพด็อกเตอร์แบนเนอร์
Hello, dear contestants, and welcome to the Kill Box.
พี่นพวิ่งเข้ามาดิ
If you're wondering why that's the name of the show, well, <laughs> I'm sure you'll find out.
วิ่งเข้ามาพี่
Rules are simple.
โอเคมันไม่เข้ามาใช่ไหม
You have 15 minutes to acquire as much goodies as you can.
เฮ้ยกูโดนลา ซอแบ็คแฮท
One wrong step, though, you better start running. It's a kill box,
โอเค
not a gift box.
ตายไหมโอเคตายนะ
กูเนี่ยจะตายไอ้สัตว์
ฉีดเลยพี่ฉีดเลยต้องรีบฉีดตอนนี้ โอเคเปิดห้องไหน
ห้องแรก
ไม่ต้องแฮกเอาว่ะพี่นพ ห้องไหนห้องไหนบอกผมเดี๋ยวผมแฮก
ห้องไหนก็ได้เอาก่อนเลยเร็วเร็วเร็วไอ้เชี่ยตัวนี้ก็จะมา
โอเค ไม่มันเข้ามาไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เชี่ย
And here I am, thinking you're going to be a star.
แม่งเอ้ ย ตัดพลาด
How foolish of me.
โอ้โหเชี่ยลืมใส่หน้ากากแก๊ส
แค่เอาคีย์มาเหรอ
เอามา
ไหนแฮกยัง
มันตัดยังไงวะตัด ผิดเส้นเหี้ย
And you just officially blew it. Your mother would be ashamed by your pathetic performance.
เอาไอ้เหี้ย ประตูเปิดไอ้สัตว์
ประตูเปิดซอมบี้มาดิ แม่งตัดไม่ถูกเส้นแม่งตัดยังไงวะ ตัดสายไฟ
Whatever you did, it ain't good.
แม่ง เหี้ยตัดยังไง วะไอ้เหี้ย
Go cry somewhere else.
พี่นพโดนเหรอ
The Kill Box is brought to you by the Tech One Corporation. They say the more the merrier. So let's make it a party.
โอ๊ย เหี้ย ไม่ไหวว่ะพี่ผมตัดไม่เป็นว่ะ แม่งตัดทีไรก็ผิดทุกทีเลย
มันมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
กลับไหมกลับไหมกลับก่อนเถอะ ผมตัดไม่เป็น
โอ้ยแบ็คครับปืนแจมปืนแจม
ไอ้เชี่ยแจมเหมือนกัน
โอ้โหแจมแจมคุยอะไรนักหนาวะไอ้เหี้ย เซิร์ฟเวอร์เชี่ยนี่แม่งประสาทว่ะ แล้วเปลี่ยนปืนดิเฮ้ย
เชี่ย ไอ้เชี่ยมันลดกระสุนหมดอีกโอ้โหเหี้ย
โอ้ปืนแจมได้แจมดี
ไปพี่นพผมตัดไม่เป็นเหรอพี่นพพี่นพตัดเป็นไหมเอาไปลองพี่
ไม่เป็นไม่เป็น
เอาไงพี่จะลองไหมผมตัดไม่เป็นอ่ะ
กูจะตายละ
ถอยไป ถอยนะ ไปถอยไปผมตัดไม่เป็น ขอไปฝึกก่อน
แป๊บนึงเลือดกูไม่รีกูจะตายเนี่ยเปิดออกไปก็เจอไอ้ตัวลาซออ่ะ
วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง วิ่งเลย
โอเคเปิด
เปิดนะ
กูวิ่งอย่างเดียวนะ
วิ่งอย่างเดียวเลย
เปิดดิ
30 seconds left.
โอ้โหพี่นพวิ่งเลย วิ่ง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 
And that would be all. The only thing left here is
มึงวิ่งตามกูมานะ
quick and painless death provided by our laser.
โอเคโอเค
I highly recommend
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมากระโดดควบกูอะไรวะไอ้เหี้ยสองตัวแม่ครับ
10
ผมโดน3ตัวพี่
more. 5, 4, 3, 2,
พี่นพข้างหลัง3ตัว
กูตายละกูตายละกูตายละ
เหี้ยผมไม่น่าจะรอดว่ะ
กูตายละ
ไอ้เหี้ยทำไมมันมาเยอะขนาดนี้
แล้วปืนก็แจมได้ถูกจังหวะมาก
เออ แม่งเอ้ยเหี้ย โอเคผมตายละ
กูตายละ
เฮ้ย อ้าวแล้วผมเป็นอะไรเนี่ย เมาส์ไม่ขึ้น
บัก
ต้องออกเกมวะเนี่ย
Ada yang baru, kalau ngana rindu, coba dengar di lagu. Coba dengar di lagu. Kalau ngana rindu, coba dengar di lagu. Coba dengar di lagu.